โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่น เออเกิด crossover นะ มันมันแปลให้ผมอย่างเงี้ย เออผมต้องพูดตามเนี้ย คือนี่ผมได้มังกรมานะครับ แต่มันบินไม่ได้ อ๋ออ๋อโอ้ มันยากมากเลย คือตอนนี้ผมเราจะมาหาแบบ เราจะมาหาสัตว์ขี่กันนะครับ คืออะไรรู้ไหม เราสัตว์บินนะครับ มังกรครับ เรามาหามังกร ใช่อะไรอะมาหามังกร เอ๊ะ U have อะไร อะไร มันขึ้นอะไร You have me no no อ่ะ ก็ใช่ไงพี่ผมเลเวลอันนี้มันตันไปแล้ว เอาอะไรมาเนี่ย โอ้ย คือมันขึ้นอะไรของมันก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม บอกผมทีนะฮะ เนี่ย เออ shadow อ๋อ shadow ก็คือเงาเราเลเวลตันแล้วเหรอ ประมาณนี้เหรอ อืม แล้วมันทำไมอะฮะ ก็ตอนนี้หา rank A อยู่นี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยช่องแอปมันหา rank A ไม่เจอนะครับ เออ อืม ตัดภาพไปเลยดีกว่า ตอนมันจะมีคำแปลอยู่นะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกัน โอเคครับท่านผู้ชมผมหามาสองเซิร์ฟแล้ว แม่ไม่เจอ โอเคเราเปลี่ยนเป้าหมายกันดีกว่าโอ้ย dungeon ปรากฏแล้วอะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับ แต่เราก็ต้องรอไปอีกนะครับ แต่ตอนนี้ก็ย้ายมาหลายเซิร์ฟแล้วเหมือนกันนะเนี่ย แบบสองสามเซิร์ฟเลยแหละ เออนี่ไงจิ้งหรีดป่าปรากฏตัวอะไรเนี่ยนี่ครับ นี่นะ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เลย มันจะขึ้นแบบจิ้งหรีดป่าปรากฏตัวแล้ว ใครที่เปิดอันนี้ไว้นะ แปลไทยไว้นะครับ มันจะขึ้นว่าจิ้งหรีดป่าปรากฏตัวแล้ว ตอนนี้ผมขายมังกุออน คือตอนนี้ผมต้องไปดูที่ดากอน เพราะว่าดากอนผมมันจะผมจะชอบเจอมันนะ เออผมชอบเจอมันแต่ว่าเฮ้ย เออเหมือนจะไม่มีนะจ๊ะ โอเคไปเกาะอื่นกันต่อ มันมีเวลาให้สิบนาทีด้วยนะ เอามาทำฮิ แต่ก็นะ มันสิบนาทีมันก็ช่วยกันหาได้นะครับ แต่เราถ้าถ้าเราลองเริ่มหาตั้งแต่ตรงนี้นะ เราสามารถไปจากซ้ายไปขวา หรือจะขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ ได้หมดเลย ก็เอ้ย โอ้ เกือบไปแล้วเอ้ย เกือบไปแล้วเอ้ย อุ้ยแต่ผมต้องขอบคุณคลิปเออคลิปที่มาดูกันมากเลยนะครับ คลิปไหนวะเออคลิปที่เล่นลางตายอันฟ้านะครับคนรักสงบสุขนะ ขอบคุณกันมากเลยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามหกร้อยแล้ว เยี่ยมเลยขอบคุณจริงๆฮะเอ้ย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 ตัวอะไรอยู่บนนู้นน่ะ ท่านแม่ อืม ฮิอ่ะมีแล้วไอตัวเนี้ยกูมีแล้ว เผื่อจะยังไม่เชื่อว่าผมมีแล้ว อู้ความเร็วนี่ดีเร็วกว่าอีก เดี๋ยวก็จับไปเถอะคุณมีพาหนะนี้แล้วเห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชม เห็นปะ เห็นปะ ก็เพราะฉะนั้นไปหาเกาะอื่นเด้อฮะงะงะงะ เออไม่สิเราไปหาตัวอื่นต่อดีกว่าเออเดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกัน Let's go โอเคครับท่านผู้ชมเราวนมาครบทุกเกาะแล้วนะเราก็มันน่าจะมีแค่ตัวเดียวจริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องรอจิ้งหรีดป่าปรากฏตัวอันตัวใหม่นะครับว่ายานพาหนะนะแต่ขอไม่เรียก ไอ้นี่ว่า ขับขี่แบบขี่แล้วกันเพราะว่ามันเอาไว้แบบ มันเดินเรือไงเออมันเดินเรือเข้าใจบ่ แม่มันเป็นเรือมันเอาไว้เดินในน้ำอ่ะไม่ใช่บนบกอะดิ หรือว่าบินนะตอนนี้ผมหามังกรครับรู้ไหมผมจับมังกรไปแล้วตัวหนึ่งแต่ว่ามันไม่เรียกให้ผมอ่ะ อืม ความหายาก อะบะ บะ โอ้ยคงต้อง เอ เอฟ เค อีกนานนะท่านผู้ชม ผมนอนรอดีกว่า ฮ่าแป๊บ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 หนึ่งท่านผู้ชมแต่ผมลืมบอกไปนะใครที่ไม่ทันเปิดแชทอ่านได้เลยเฮียอะไรเนี่ยโอ้ยปัญญาอ่อน อ่านี่ นี่นะมันจะขึ้นว่าอาวิ เบลเฮส เอปเปอร์ลิส อืม อืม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  มังนะ มันน่าจะอ่านอย่างนี้แหละ ว่าผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษสักเท่าไหร่อ่ะ อืมเก่งก็ตามงานครูนั่นแหละครับอืมแต่ก็เก่งสี่ทุกวิชานะครับเฮ้ย โอเคตัดไปเลยโอเคนี่ครับการโจมตีผมผมมาพอดีนะคะเพราะว่าใครที่ออนออนในเซิร์ฟสิบสอง สิบห้านาทีมันจะเกิดขึ้นนะอ่าผมเลย ออนในเซิร์ฟมาสิบห้านาทีละอืม แล้วเซิร์ฟก็ on มาเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีถึง สี่สิบหก นาทีแล้วตอนนี้ อ้อจิ้งหรีดป่าปรากฏตัวช่างแม่งมันก่อนไอ้เรื่องนี้ เออเราต้องหาจิ้งหรีดป่านะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ากระตุกแบบนี้สิใจคอไม่ค่อยดีว่ะ เราต้องไปหาที่ตรงไหนก็ไม่รู้ช่างแม่มันเถอะแต่ต้องหาตอนเนี้ย ต้องหาให้เจอครับท่านผู้ชมถ้าเจอเดี๋ยวผมจะตัดมา ตัดไปแล้วครับท่านผู้ชมเจอแล้ว จะเจอตัวเดิมมึงมาทำนี้ โอ้แม่ กูก็คิดว่าเป็นมังกร ไอหัดนี่ มันจะมาเดาะอะไรจริงจังวะฮะงั้นไปตีมดกันเถอะนะท่านผู้ชม ไปเลย โอ้ยผมว่าคลิปนี้ไม่น่าได้สักทีแล้วครับ ไม่ได้ใช่ได้เลยนะไม่ได้สัตว์ไม่ได้มังกรอะ คือแบบโอ้ยแม่ง drop แต่หมา ไม่รู้จะ drop อะไรจริงจังนะเดี๋ยวผมขอฟาร์มมดก่อนละกันจะเอา rank A เออเดี๋ยวเจอกันฮะ อ่ะท่านผู้ชมมึงดู มันมาทำเหี้ยอะไรจริงจังเนี่ยไอตัวเหี้ยเนี่ย โอ้โหไอเหี้ย กูจะบ้าตายโอเคเราได้รอมาเป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบสาม ดู มันไม่เกิดอะไรให้ผมเลยนะครับ เออ เดี๋ยวค่อยอะไรเนี่ย ยังอัพเล็งไหม อันนี้หาไปแล้วนะแบบตอนนั้นไงหาไปละ ไอเหี้ยได้หมา เอามาทำอะไรจริงจังเนี่ยกูไม่ได้อยากตายหมา ขายแม่งเลยอุ้ยพันเหรียญอ้าหือดีจริงๆครับพันเหรียญ ฮะ มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย มาแล้วก็ไปมันเอา เออแรงเอแรงเอ แรงเอมันเพิ่มไวมากเลยนะท่านผู้ชม แรงเอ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  แบบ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 โอ้โห มันหาไม่เจอจริงๆนะท่านผู้ชม มันหาไม่เจอจริงๆหาไม่เจอเลย เฮ้ออะไรวะเนี่ยเข้ามาแล้วก็ออกไป ปราสาทมากกรุดปราสาทนรกมากกุดกูไม่ไปอะไปทำเหี้ย โอโอเค เราต้องย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งโฮ้ยมังกรอะเห็นไหมมันบินได้สองตัวเลยมันบินไล่ล่ากันเปล่าวะ โอเค ไปละ เอ้ยไม่สิ เออตัดภาพไปเลย นี่ครับท่านผู้ชมจิ้งหรีดป่าปรากฏตัวแล้วเราขึ้นไปดูบนนี้เลย อ้อไม่มีนะครับ โอเคเราจะวนจาก ซ้ายไปขวานะครับ เมื่อกี้ไปต่อยมวยกับพี่มาระหว่างรอ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ เออ ฮ่าฮ่าเกมดีนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา สา สามทุ่มเลยเหรอ <coughs> ไหวเนาะอีอ่ะ ก็เกาะนี้ก็ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีเหมือนเดิมนะจ๊ะอ่ะฮะอ่ะฮะไม่น่าจะมี เออ เออ เราไปดูที่เกาะเลื่อยกันครับ ถ้าไม่มีเกาะเลื่อยก็ต้องไปเกาะกะโหล เกาะอันนี้เกาะเฮียนู่นเกาะนู่นเกาะนี่ เออ ไปทุกเกาะนั่นแหละ เกาะไหนมันจะเกิดตรงเกาะเล็กๆเล็กๆนะครับ เออ เกาะนี้ผมมองแล้วไม่น่ามีปะ อืม โอเค อย่างน้อยก็รู้ว่า ต้องไม่ใช่หมา อืม ถ้าเป็นหมาอีกนะ คารวยครับ โอเค กว่าจะเจอก็อีกนาน ตัดไปเลยก็ได้นะ โอเค ตัดไปเลยก็ดี ตัดไปเลย โอเค ก็หามานานแล้ว <coughs> ต้องลองหาอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามันมีใครเก็บไปยังหรือว่าอะไรสักอย่าง นี่ไง เฮ้ย สองรอบเลยเหรอ เฮ้ย นี้ก็ดีอะดิ ได้สองรอบเลยอะ เกาะนี้แหละ มีไหม ไม่มีอะมันจะเป็นเงาแบบปรากฏตรงนั้นแบบนั้นเลยแบบ เงาแบบไหนอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะสื่อสารยังไงอ่ะ เออ แต่มันเป็นเงาที่แบบ เออ มันก็คล้ายๆเงาที่เราได้อ่ะ มันจะทะลุมองทะลุได้เลย มั้ง เออ วันนี้ผมไปเล่นสงกรานต์มามีเรื่องจะเล่า <laughs> กำลังเดินอยู่ดีๆ เรียบร้อยฮะ เกิบแดก แต่ไม่ใช่นะ แต่ไม่ใช่ ต้อง เออ ตีนแดกเกิบครับ ตีนแดกเกิบ ไม่ใช่เกิบจากตีนครับ อืม เดินไปอยู่แป๊ก เอ้ยห่ากวาดขาดเลยฮะ เดินตีนเปล่าเล่นเลยกู โคตรดี ก็ อืม งงสิครับจังหวะนี้ก็ เออ ก็ขำกับพี่ อืม นั่นไงเจอแล้วใช่ปะวะ บ่ใช่บ่ใช่ อืมมันบ่ใช่ เออมันหาอีกนานไหมเนี่ยเอ้ย กูเริ่มจะท้อแล้วเด้ คือบนห้าบอดเจอเด้ มันห้าคือบอดเจอเด้ อ่าฮะฮะฮะ มันหาไม่เจอ ก็ต้องลองหาดูถ้าหาไม่เจอ เสียใจว่ะ เนี่ยท่านผู้ชมมันมาต้องสองรอบเลยนะ เออมันมารอบหนึ่งอะแต่เราไม่แต่เราก็ยังมันก็ ยังอาจจะมีโอกาสมั้ง นะวนหามาสักพักละว่านะถ้าไม่เจอนะ เกาะแรก เกาะแรกมันต้องชัวร์มันต้องใช่อ่ะ ถ้าไม่ใช่เกาะแรกแล้วมันจะเกาะไหนวะ เออ โอ้ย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  อ่าไม่มีแล้วหนึ่งอัน สองอัน สามอันสี่อัน และเออเออเออเฮ้ยเฮ้ย ต้องลองหาดูครับไม่มีละห้าอันโอ้โห ไม่ใช่มันมีคนเจอไปแล้วเหรอวะ มันมีคนเจอแล้วหรือเปล่า ไม่ครับ ผมจะไม่ยอมแพ้ แต่มันก็ไม่เจอไง โอ้ยกูเจอตู้อยู่เดี๋ยวนี้กูจะกล้าไหมเนี่ย กูท้อกูละท้อ กูละท้อ เฮ้ย จะบอกนะมันมีคนเจอแล้วก็เก็บไปแล้วอ่ะเงาเงาเงา โอ้ยคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรให้กูลงมะเนี่ยอย่านะมึงต้องมีอะไรให้กูลงนะเนี่ยเฮ้ย เชี่ยไง แม่งไม่มีอะไรให้กูลง คารวยเอ้ย แค่คารวยอย่างเนี้ยมันคงไม่พอต้องเพิ่ม ลงไปด้วย ต้องเพิ่ม <coughs> อะไรลงไปด้วยเฮ้ยแต่มันไม่เจอจริงๆหรอ มันจะไม่เจอจริงๆอ่ะ เฮ้ย ไอมันจะไม่เจอหรอ เฮ้ยต้องเจอดิ เฮ้ย จะบอกนะมันมีคนเก็บจริงๆอ่ะ เฮ้ยต้องเจอดิครับ ทำไมมันจะไม่เจออ่ะ มันต้องเจอดิ เอ้ย โอ้โหแม่งไม่เจออ่ะ โอ้ เสียใจว่ะ มันมีคนเก็บไปแล้วท่านผู้ชม มั้ง แต่ผมเดายังไงก็น่าจะมีคนเก็บไปแล้ว โอ้โห มันมีคนเก็บไปแล้วอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากตามหาเฮียอะไรก็ของผมก็ไม่รู้นะครับ โอเคไว้เจอกันนะ เสียงเงาขึ้นมาแล้วโอ้โหเงาตัวเองจะไปต่อยหน้าจะไปต่อยหน้าท่านผู้ชมละอืมใจเย็นๆโอเคคลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมถ้าผมได้มังกรมาเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเลย โอเคคลิปนี้ก็ขอแล้วกลับแล้วเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะโอ้โหโคตรเสียใจเลยท่านผู้ชม บายครับเจอกันเจอกัน